สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง ภายใต้การบริหารงานของ นายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอคำม่วง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอคำม่วง วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ ประชุมติดตามผลการดำเนินงาน พัฒนาคุณภาพการศึกษา และประชุมประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าราชการครู บุคลากรสกลระดับอำเภอคำม่วง ณ ห้องประชุมสกลตำบลทุ่งคอง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยัน จนใจ ผู้อำนวยการ มอบหมายให้ นางสาวจิติมาหลักคำ ครูชำนาญการพิเศษ และนายชุมพลโชติพงศ์ ครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาเทียบระดับการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอคำม่วง ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยัน จนใจ ผู้อำนวยการ มอบหมายให้ นางสาวจิติมาหลักคำ ครูชำนาญการพิเศษ และนางสาวอิชยากล้าขยัน ครูคศหนึ่ง ออกนิเทศติดตาม กิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษาประจำสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาสกลตำบล และการจัดการเรียนการสอนในระดับตำบล ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักศึกษาสกลระดับอำเภอคำม่วง ณ สกลตำบลทั้ง หก แห่ง วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง รับการประเมินสกลตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดย นางอุไรวรรณ สารขันธ์ ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอสามชัย เป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ สกลระดับตำบลนาบอน สกลระดับตำบลดินจี่ และสกลระดับตำบลนาทัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยัน จนใจ ผู้อำนวยการ สกลระดับอำเภอคำม่วง พร้อมด้วย นางสาวจิติมาหลักคำ ครูชำนาญการพิเศษ และนางสาวอิชยากล้าขยัน ครูคศหนึ่ง เป็นคณะกรรมการประเมิน สกลตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกลระดับอำเภอสามชัย และสกลระดับอำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอคำม่วง พร้อมด้วย นางสาวจิติมาหลักคำ ครูชำนาญการพิเศษ นายศักดิ์ชัยโภคาวัฒน์ ครูกศน.ตำบล นายธิมวัฒน์กนกทาน ครูกศน.ตำบล และนางวรรณรัตน์ราชติกา ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบคลังข้อสอบ เพื่อจัดทำเครื่องมือวัดผล ประเมินผล รายวิชาบังคับ เลือกเสรี และแบบทดสอบซ่อม ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการ มอบหมายให้ นางสาวอิชยากล้าขยัน ครูคศหนึ่ง เข้าร่วมอบรมหลักสูตรการวัดและประเมินผล ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สำหรับครูยุคใหม่ ตามโครงการสนับสนุนการวัดและประเมินผล ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ โรงแรมบ้านสวนคุณตารีสอร์ท อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี การศึกษาต่อเนื่อง วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรสกลระดับอำเภอคำม่วง ให้การต้อนรับกลุ่มตรวจสอบภายใน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ นำโดย นางสาวสมใจแสนโคตร นักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการ นางสาวอรวดี ไกรวัน นักจัดการงานทั่วไป พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ลงพื้นที่ตรวจการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามแผนการตรวจสอบภายใน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมลิขิตประชาคำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอคำม่วง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ จัดกิจกรรมกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำแซนด์วิช ในกิจกรรมการตรวจประเมินการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ บ้านโคกสนาม หมู่ที่ สาม ตำบลดินจี่ อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในการนี้ นางพลอยพัฒน์ วัชรสุนทรกิจ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ในฐานะกรรมการประเมิน ได้เยี่ยมชมการจัดกลุ่มสนใจในครั้งนี้ด้วย การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอคำม่วง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ด้วยระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น ข่าวสารประจำวัน ความรู้ทั่วไป ความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกห้องสมุด และประชาชนทั่วไป มีนิสัยรักการอ่าน และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้สำหรับผู้รับบริการประจำวัน นักเรียนโรงเรียนคำม่วง ในช่วงพักกลางวัน และหลังเลิกเรียน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ งานนโยบายเร่งด่วน งานภาคีเครือข่าย และกิจกรรมอื่นๆ วันที่ สาม มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรสกลระดับอำเภอคำม่วง เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายพระราชกุศล และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดา พัชรสุธาพิมลรัตน์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ มอบหมายให้ นางสาวอิชยา กล้าขยัน ครูคศหนึ่ง เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานการประชุม ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ หอประชุมบูรพาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรสกลระดับอำเภอคำม่วง เข้ารับการประเมิน สรุปผลการดำเนินงาน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง ณ ห้องประชุม ฟ้าแดดสงยาง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ สกลระดับอำเภอคำม่วง ร่วมเป็นเกียรติ พิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาบุคลากรด้านงานประชาสัมพันธ์ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบหมายให้นางสาวอิชยากล้าขยัน ครูคศหนึ่ง และนายสุคนธานาศรีบรรณรักษ์ เข้าร่วมอบรมโครงการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ